สวัสดีครับ ผมสเปซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพู และสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันเสาร์สุดสัปดาห์นะครับที่ 21 พฤษภาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลน่าสนใจเยอะเป็นอย่างยิ่งนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับ3คู่ผมจะโฟกัสไปที่3ลีกของยุโรปนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ LINE @Tiger 999นะครับ LINE @TIGER 999นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ LINE @Tiger 999เอาไว้ด้วยครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเปแอสเชเปิดบ้านพบกับเม็ดนะครับเกรดบอลชื่อชั้นของเปแอสเชที่คว้าแชมป์ไปแล้วเหนือกว่าเยอะมากนะครับเพียงแต่ว่าผมมองนะครับว่าผลงานช่วงหลังลูกทีมของพอสโปเซติโนเนี่ยเล่นกันแบบเช้าชามเย็นชามนะครับความเอาจริงเอาจังมีค่อนข้างน้อยนะครับและการที่กลางสัปดาห์นะครับพวกเขาเนี่ยบินไปเก็บตัวอุ่นแข้งเพื่อหาเงินเนี่ยที่กาตาร์มาตอนนี้ครับผมมองว่ากลับมาเล่นเกมลีกเนี่ยพวกเขาอาจจะเล่นแบบไม่เน้นมากนะครับแล้วก็เชื่อนะครับว่าเกมส่งท้ายแบบนี้โปเซติโนเนี่ยคงมีการปรับทัพใช้สำรองพอสมควรนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางเมนนะครับซึ่งแรงจูงใจเยอะมากกว่านะครับยังต้องการหนีตกชั้นนะครับและผลงานช่วงหลังเนี่ยดีขึ้นมาแบบเยอะมากนะครับ3เกมหลังสุดพวกเขาเก็บมา7แต้มนะครับและเกมรับเนี่ยมีทรงมีความเหนียวแน่นมากขึ้นในยามที่เปเชนะครับเล่นกันแบบไร้แรงจูงใจนะครับแล้วก็ใช้สำรองเยอะมากมาเป็นต่อที่ 2.5 นะครับผมแนะเชียร์ทางบอลรองนะครับเชื่อว่าเม็ดกับปีมุมพอจะสู้ได้แล้วก็จะไม่แพ้เละเทะกลับออกมาเชียร์บอลรองเชียร์ทางเม็ดนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างราซิโอพบกับเวโรนานะครับสถานการณ์ตอนนี้ของทั้ง2ทีมไม่มีอะไรให้ลุ้นนะครับราซิโอการันตีโควต้ายูโรปาลีกแล้วฟากเวโรนาพวกเขาลอยตัวเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่าเกมส่งท้ายซีซั่นในกรุงโรมแบบนี้ยังไงเชื่อว่าอินซีฟ้าขาวเนี่ยจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับผลงานในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งครับแม้จะซอแวลหมดสิทธิ์ใช้งานชิโรอิมโมบิเล่นะครับแต่ที่เหลืออย่างพวกเฟลิเป้แอนเดอร์ซอนมัตเตียซาคายีและโจวานเน่คาบาวเนี่ยต่างสามารถทดแทนได้วันนี้ครับรับมือกับทางเวโรนานะครับซึ่งผลงานช่วงหลังเนี่ยเริ่มตกลงไปนะครับแนวรุกไม่ดุดันและแนวรับค่อนข้างปลอดนะครับกำแพงคนนี้ครับเปิดมาให้ที่ราซิโอนะครับเป็นต่อที่ 0.75 นะครับไม่ต้องคิดเยอะผมมองว่า หากเจ้าบ้านไม่ใช้โอกาสเปลืองกันเองนะครับมองว่าราซิโอจะส่งท้ายในบ้านด้วยการเอาชนะได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางราซิโอนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรัสเซียนะครับเป็นการเจอกันระหว่างนิจนีนอฟโกรอฟเปิดบ้านพบกับเซนิตครับคู่นี้แรงจูงใจอยู่ที่ทางเจ้าบ้านที่ยังต้องการหนีตกชั้นมากกว่านะครับแม้เกรดบอลจะเป็นรองเย็นครับแต่ทรงบอลเนี่ยพวกเขายังต้องเน้นแล้วก็ผลงานช่วงหลังเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับวันนี้ครับเจอกับทางเซนิตครับซึ่งตอนนี้คว้าแชมป์ไปแล้วและช่วงหลังเนี่ยเล่นกันแบบไร้แรงจูงใจนะครับยิ่งนอกบ้านเนี่ยพวกเขามักจะเร่งไม่ขึ้นกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เซนิตครับเป็นต่อที่ 0.5 นะครับคู่นี้แน่ซื้อใจบอลหนีตายเจ้าบ้านนะครับเชื่อว่านิสนีนอฟโกรอฟจะมี1แต้มในบ้านได้เชียร์บอลรองเชียร์ทางนิสนีนอฟโกรอฟนะครับวันนี้ครับ3คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันเสาร์นะครับเชียร์เม็ดเชียร์ราซิโอและเชียร์นิสนีนอฟโกรอฟนะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆหัวรวยไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ